นี่แต่ผมแต่ผมยังบ่กล้าเปิดกระโปรงเฮียตาลมาเปิดกระโปรงเลย บอกเพิ่นว่าจั่งใดก่อนว่าหั่นบอกเพิ่นว่าจั่งใดก่อนหั่นเปิดกระโปรงให้แหน่โอ้ใส่เพิ่นใส่ส่ง
ย่างมาฮอดเพิ่นก็ใส่สูง
เออ
หรือจะเอาเข้าไปในก็บ่ได้ว่าครับเอาเข้าในกันฮะ
ว่ายับไปหลายก็ได้ครับเพราะให้ผมถอยดากรถตู้มา
ครับครับเดี๋ยวผมยับไปให้รถเฮาคือบ่เข้าในวะ
มันบ่ได้นอนครับมันไกลเวทีพอทั้งนอนด้วย
เอารีวิวเครื่องต่อเรา
ครับ
เป็นจั่งใดระบบเครื่อง เครื่องจักพันเอาเฮีย
บ่ฮู้เลยบ่ทันได้ศึกษาเลย
สอง จี พันแปดบ่ฮอดอยู่บ่พันแปด
ห้าสิบพันแปดเดี๋ยวถามเพิ่นเบิ่งติ
ฮะ เครื่องเท่าใด
ทำเครื่องเท่าใดเนาะครับ
แน่รถเจ้าบ่แม่นบ่อีนี่ รถผู้ใดซั้น
โอ้โหรักมากไปถามแฟนหนู
ไปถามไผเกาะ
ถามแฟน
เอ้า โอ้ เป็นแฟนกัน
แม่นจ้ะ
นึกว่าเป็นอ้ายกับน้อง
บ่แม่นเป็นแฟน
ตั๋วแฟนว่าจั่งใด มันเท่าใดนี่
บ่บอกเนาะโอ้มันอาจจะเกินสองพันสี่ สองพันแปดนี่เนาะก็ดีเนาะแน่นมันจะดังดีวะ
ฮะ
แน่นดีบ่นี่
แม่น เครื่องปั่นไฟหกสิบโล
เอาวัตถุแนวไฟฟ้าหน่อย
เออ เครื่องงามงาม
พัดลมเอามานี่เปิดบ่ครับนี่พัดลมเอามานี่เปิดบ่เปิดได้ได้
แต่มันบางเนาะ
นี่เห็นไหมไปเรื่อย
หึนี่เด้เอามือจับเบิ่งเด้อ
โอ้สามแสนกว่าตัว
แม่น
โอ้ตอนนี้เราว่าห้าหกแสน
บ่ถึงสามแสนโอ้ เครื่องงามงามเลย
กระจกเลยโอ้เราบอกเลยหากินง่ายซื้อปัดเลยบ่มีลีลาหยังตัดกระจกบ้านใส่ก็ได้
เออ บ่มันเฮ็ดเป็นทรงอันนั้นเด้ครับ ทรงคาริบเบียนทรงหยังนะ
ส่งรถแว่นรถหยัง
อืม
นี่ว่าตัวไม่
แม่นครับ งามบ่ครับ
มารถกระตุด
พอสิซื้ออยู่เดะครับสามแสนกว่าแม่นบ่
มันแก่หนักบ่ได้
นี่เด้ครับเครื่องปั่นตันกว่าพู้นเดะนี่
ตันกลัวอยู่บัดเวลาเฮาไปใส่หอมมันสิสูงแฮงเลย
ใช่แม่นอยู่
โอ้แม่นอยู่ครับ
เพราะว่าล้อมันสูงบาดมันเฮาใส่สูงบาดมันสิโยนได้บาดนี่
มัน ใส่เลยสูงเนาะ ครับมันก็อยู่กับโซนละ
คันแก่อยู่ส่ำนี้มันมันบ่ปานใด
แม่นบ่
เออบาดที่นี่คันคันช่วงแรกเฮาสูงขึ้นไปบาดนี่หอมสี่ตันห้าตันนี่มัน
โอ้ มันก็บ่ได้คือว่านะครับ
เออ
แนวรถมันทรงน้อย